ผมค่อนข้างสนใจหนังเรื่องนี้พอสมควรนะครับ เพราะว่ามีสิ่งที่ดึงดูดผมให้มาดู ทั้งตัวนักแสดงที่คุ้นหน้า และเป็นแถวหน้าของวงการ ทั้งพล็อตหนังที่ดูน่าสนใจ บทตัวละครที่ดูมีมิติแน่ๆแหละ และเมื่อได้ไปสัมผัสมากับตัว สิ่งที่ผมคิดไว้มันก็เป็นไปตามที่ผมสนใจและคิดไว้ครับ The Amateur ร้ายสมัครเล่น
You held a gun to my wife's head. This is a remote that controls a device that's been decompressing the glass beneath you. You have the wrong person. No, I have exactly the right person.
เป็นหนังแอคชั่นสายล้างแค้นนะครับที่มีความเป็นเอกลักษณ์มีความเป็นมนุษย์ไม่ดูโอเวอร์แบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมเละเทะอะไรเบอร์นั้น เป็นหนังที่มีกลิ่นอายหนังสายลับที่เยอะมากๆ แต่ เรื่องของการนำเสนออาจจะไม่ได้เดือดเท่าหนังแนวๆสายลับเรื่องอื่นๆเท่าไหร่ บทเองก็ทำมาได้น่าสนใจ แถมเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี มีการปรับให้เข้ากับยุคสมัยได้ค่อนข้างโอเคแม้ว่าการเล่าเรื่องในภาพรวมอาจจะไม่ได้น่าตื่นตา หรือตื่นใจดูจืดๆจางๆไปสักนิด ไอสิ่งที่คาดหวังว่าอาจจะได้เห็นกลับมีแบบนับนิ้วได้ แต่ก็ยอมรับว่านำเสนอได้น่าสนใจกับการหยิบเอาทักษะ skill ของตัวละคร ความฉลาดการใช้สมองของตัวละครมาเป็นทิศทางในการเล่าเรื่อง ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างอร่อย มีการเสริมแทรกความเป็นมนุษย์ลงไปในการกระทำของตัวละครได้ดีแต่เสียดายครับที่วิธีการเล่าเรื่องนั้นดันไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ นอกจากขาดความกระชับในเนื้อหาแล้วนะครับ ในบางอย่างก็รู้สึกว่าเร็วไปอีก จนขาดความสมดุลแต่ก็นะ เข้าใจได้ว่าบางสิ่ง เขาก็ต้องการที่จะปูให้มันเข้ากับเหตุผลของการลงมือของตัวละคร ของการกระทำของตัวละคร และบางครั้งก็ต้องเร่งเพื่อให้หนังมันดูไม่น่าเบื่อเกินไปและยาวเกินไป เพราะนี่ ขนาดแบบเร่งแล้วนะ ยังขาดความกระชับเลยครับ แม่งล่อไปสองชั่วโมงเลย แต่นี่ขนาดสองชั่วโมงนะ ผมยังไม่สามารถสัมผัสได้ถึงความหนักแน่นในบทหนังและการนำเสนอการสื่อถึงคนดูได้เท่าที่ควรเลยครับ อาจจะหนักแน่นแหละ แต่มันยังหนักแน่นไม่พอ โดยภาพรวมนะครับในส่วนขององค์ประกอบตรงนี้ทำให้กราฟของหนังค่อยๆดิ่งลงมากกว่าจะพุ่งขึ้น จังหวะต่างๆของหนังค่อยๆเหนื่อยอย่างช้าๆจนนำไปสู่ตอนจบที่จืดจาง กับเหตุผลที่ชวนอีหยังวะของตัวละครและยังมีหลายจุดของหนัง ที่อาจจะตกหล่นไม่ได้เอามาเล่าแถมการใส่น้ำหนักของเนื้อหาทั้งในส่วนของดราม่าและแอคชั่นก็ขาดความสมดุลและจังหวะในการใส่เข้ามา อย่างดีครับที่ตัวละครนั้นเนี่ยมีมิติบทตัวละครน่าสนใจถ่ายทอดนำเสนอตัวละครได้อย่างมีหัวใจมีความเป็นมนุษย์คนหนึ่งอยู่แถมยังเป็นตัวละครที่ดำเนิน เนื้อเรื่องที่ดูจะติดดินมีเอกลักษณ์ชัดเจนแต่ก็นะสุดท้ายในเรื่องของการเล่าเรื่องมันก็อาจจะยังไม่ผ่านนะครับทางด้านการแสดงเองก็ทำได้ดีนะครับสมกับเป็นนักแสดงรางวัลคุณรามี่มาเลกนะครับที่สามารถถ่ายทอดตัวละครสร้างอารมณ์ร่วมในตัวละครได้อย่างดีมอบความซับซ้อนให้กับตัวละครได้มีชั้นเชิงสุดๆประทับใจในทักษะ skill ของเขามากๆที่ สามารถถ่ายทอดความแค้นของคนหนึ่งคนที่ดูธรรมดาได้อย่างมีเสน่ห์สร้างมิติตัวละครได้น่าหลงไหลแถมแบก ทั้งเรื่องได้โคตรดีงามทางด้านนักแสดงสมทบเองก็ไม่น้อยหน้านะครับดาราแถวหน้าคุ้นหน้ากันทั้งนั้นทั้งลอเรนซ์ฟิชเบิร์นนะครับที่ยังคงเหมาะกับบทแนวๆนี้นะครับแล้วก็ยังคงถ่ายทอดได้ดีแม้ว่าตัวหนังอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับบทตัวละครของเขามากนัก แต่เขาก็เข้ามาเสริมสร้างเติมแต่งมิติของตัวละครที่ตัวเองได้รับได้อย่างพอดีพอดีถึงบทตัวละครจะไม่ค่อยมีมิติและเสน่ห์เพราะว่าไม่ไม่มี airtime ให้เล่ามากก็เถอะนะคุณเลเชลบรอสนาฮานเองก็ด้วยนะครับก็มาแบบคุณลอเรนซ์เลยแม้แต่จอห์นเบิร์นทัลก็ไม่เว้นนะครับก็เหมือนเหมือนกันเลยคือดารามีชื่อแถวหน้า คุ้นหน้าคุ้นตาทั้งนั้นเลยครับแต่เสียดายบทไม่ได้ให้ airtime ในการสร้างมิติตัวละครได้เท่าที่ควร แต่การที่มีพวกเขาอยู่ในหนังก็เพิ่มความน่าสนใจต่อคนที่แบบอยากดูได้เยอะพอสมควรทางด้านการสร้างแบบงานสร้างอะไรพวกนี้ก็อาจจะ แน่นอนว่าอนอกจากบทจะมีกลิ่นอายความเป็นสายลับแล้ว ตัวงานสร้างเองก็มีกลิ่นอายของหนังสายลับเหมือนกันที่แบบเน้นข้อมูลมากกว่าแอคชั่นมันก็ไม่ได้ดูหวือหวาอะไรมากครับในส่วนของงานสร้างแต่ว่าภาพรวมแล้วอ่ะงานสร้างถือว่ามาตรฐานเลย นะทางการคุมโทน คุมบรรยากาศการจัดมุมกล้องก็ถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานไม่ได้หวือหวาอะไร เอาเป็นว่าไม่ต้องแนะนำอะไรเยอะแล้วกันเพราะว่าคนก็คงสนใจกันเยอะอยู่แล้วคนแน่นโรงมากตอนผมดูอยากให้ไปสัมผัสด้วยตัวเองมากกว่าเนื่องจากว่าความสนุกของแต่ละคนนั้นเนี่ยมันไม่เท่ากัน ก็เอาคะแนนไปเลยครับสำหรับหนังเรื่องนี้ หกจุดเจ็ด เต็มสิบ เจ้าหน้าที่ เค จี บี ส่วนใหญ่เนี่ยตกหน้าต่างตายทั้งนั้นเต็มสิบ ส่วนคะแนนความสนุกของหนังเรื่องนี้ แปดจุดเก้า เต็มสิบ ครับสิ่งที่ผมชอบในหนังเรื่องนี้ก็คงจะต้องกล่าวถึงตัวละครนะครับที่สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างชาญฉลาด เลย รู้สึกว่ามันสนุกกับ ส่วนของตรงนี้ครับ มันเลยรู้สึกว่าเออเฮ้ย การที่เราได้เห็นตัวละคร ไอ คิว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อะ มา เป็นแบบ ตัวร้ายที่ถูกบีบบังคับอ่ะมันก็ไม่ดูร้ายเท่าไหร่หรอกมันก็เหมือนเป็นการล้างแค้นนั่นแหละ แต่ว่าการแก้ปัญหาของเขาอ่ะเขาใช้สมองได้แบบหูแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้โคตรเก่งมันเลยสนุกตรงนี้ครับและน่าสนใจมากๆและส่วนใครฟังมาถึงจุดๆนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับผมหากมีเสียงรบกวนอะไรก็ ขออภัยไว้ด้วยนะครับหากพูดติดขัดเสียงอู้อี้ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับดูหนังให้สนุกและสวัสดีปีใหม่ไทยเล่นน้ำให้สนุกแล้วก็ขับรถกันอย่างมีสตินะครับผมกลับบ้านอย่างปลอดภัยดูแลตัวเองกันด้วยนะครับอยู่ดูหนังกันให้ไปนานๆนะ Adios ครับ
This ends here.
You recognize her? If you jump really fast, you might survive the blast. Wait!